เป็นผู้จัดการมรดกในพินัยกรรม คุณรู้ไหมผู้จัดการมรดกตามพินัยกรรมมันก็ไม่ได้เป็นโดยอัตโนมัติตามพินัยกรรม มันต้องมีขั้นตอนทางด้านกฎหมายไปให้ศาลโดยแนบพินัยกรรมไปกับศาลไปให้ศาลดูด้วยว่าเป็นผู้จัดการมรดกตามพินัยกรรม แต่ทายาททุกคนที่มีสิทธิ์ในทรัพย์สมมติพี่น้องมีแปดคนมีเจ็ดคนเสียชีวิตไปคนหนึ่งพี่น้องคนเสียชีวิตเจ็ดคนต้องเห็นชอบตามพินัยกรรมด้วย ถ้าเห็นชอบทุกคนไปไปที่อัยการเลยค่ะถ้ากรณีญาติทุกคนเห็นชอบไปที่อัยการไม่ทะเลาะกันนี่เห็นชอบเหมือนกันส่งไปที่อัยการแล้วมีคำสั่งตั้งผู้จัดการมรดกออกมาแต่ถ้าพี่น้องมีความเห็นแตกคนหนึ่งเห็นด้วยกับพินัยกรรมอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งไม่เห็นด้วยกับพินัยกรรมต้องให้ทนายความดำเนินการไปที่ศาลไปซักค้านกันที่ศาลไปคัดค้านกันที่ศาลแล้วตกลงกันเมื่อตกลงกันไม่ได้เป็นผู้จัดการมรดกร่วมก็มีเพราะฉะนั้นพินัยกรรมไม่ใช่ final ไม่ใช่ใช้เลยเจ้าของทรัพย์เขียนพินัยกรรมไว้เป็นไปตามนี้เลยไม่ใช่มันต้องมีกระบวนการทางศาล เขาเรียกว่าเป็นการตั้งพินัยกรรมเอ้ผู้จัดการมรดกตามพินัยกรรมแต่ทุกคนต้องเห็นชอบตามพินัยกรรมด้วยนะแต่ถ้าญาติคนหนึ่งเห็นชอบอีกส่วนหนึ่งไม่เห็นชอบก็ต้องให้ทนายความดำเนินการไปที่ศาลแล้วก็ไปไต่สวนกันที่ศาลไปไกล่เกลี่ยกันที่ศาลมีคำสั่งออกมาแล้วไม่ใช่ว่าผู้จัดการมรดกโอนทรัพย์ทุกอย่างตามใจฉันเลยฉันจะโอนฉันจะเปิดเมื่อไหร่ไม่ใช่ค่ะผู้จัดการมรดกคือตัวแทนค่ะคำว่าตัวแทนก็คือเวลาจะทำอะไรเนี่ยต้องมีญาติทุกคนพี่น้องเจ็ดคนมาประชุมร่วมกันใครที่มีส่วนได้เสียหรือไม่มีส่วนได้ใครที่คุณบอกว่าในพินัยกรรมมีแล้วไม่มีแต่ทุกคนต้องรับรู้ ต้องมารู้ด้วยกันบนโต๊ะเดียวกันในวันเดียวกันมาเปิดพินัยกรรมก็ต้องดูว่าพินัยกรรมนั้นใช่ไหมถูกต้องตามกฎหมายไหม แบบนั้นค่ะอย่ามาอ้างบอกว่าในพินัยกรรมไม่มีคนนี้ในพินัยกรรมมีคนนี้เราจะรู้ได้อย่างไรเพราะฉะนั้นให้ทุกคนมารู้ด้วยกันบนโต๊ะค่ะ ให้เขารับให้เขารับ